อู้พันเนี่ยโอ้ยอีกปสิงเป็ด
บัวลี่เดีย
ฝีมือเราไม่ใหญ่
ตีมือเราไว้
โอมุชปะมูรก็ดีก็เดเดเมื่อฟาติผู้โพแวโพเนาะ
เออ
เดตาหายาเดพุโดพากอลาเดพุตาซู
อืม
อากเลเจียร์ควเปลือต่อพิกโลนะ
อืม
ตบกบิกโลบอลซื้อกันนะหัววอคีวอ
Wow.
ไม่อาซู
เออ
วันได้เฮเจียร์ควบอยา
แค่เจอน้องบัวมา
เออนอร์บอบาร์บอยาก็ให้เจียร์ควคือพุตาซูเนาะ
เออ
ว่ามูรก็โอ้ขอกว่าเนาะนึกว่าตาลอเลยกว่าใครเนี่ยที่โดลอ ใครเด้อที่โดลอ มุขจูมันนานเนี่ยพันโตยานึกว่าที่ตุปาตุปี ปี ปีลอเซโพลอว่าลอ ว่าที่โดลอพันเน่เนาะมาหาเด้อที่ชีชั่วโมงซามาหาเด้อมุขไม่จะจูว่าเด้อก็ให้เจพี่ไม่หลักลอว่าแต่เกลอว่าใครเด้อปกติเพียวเกกระดาเลอสอพิกโลที่โดลอมันนานพันเน่นึกว่าเนี่ยกว่าเราได้พอลอโอ้ ไม่อาตู
อืม
ไม่แรงได้
ที่ดูเลย
มันเนี่ย
ที่ดูละตะปูตะปอนลอเนี่ย พันนี่นะ
อ๋ออันนี้ละมันบ้าหรอกว่าเดี๋ยวมันกันเลยหันว่าจุบเราเนาะ โอ้ยมึงขี้ยยี่เจ็ดควยโอ้มันกันเลยกว่าจั่วเนี่ยดิเนาะ มีมึงอะไรตาอีบูบูยา ก็ อู
โยไป้
ยาโอแม่บูพันโอ้นะพอเจเนาะ
นี่ก็
อู้พันเน
มูเลียก็ได้
่ ฮะ
คือละ เดี๋ยวพี่จะเจอแบบนี้โพโบเด
อุ้ย
ก็เลยลู
อุ้ย
โดแลไล่นี่
ปฏิญญาดูปะยาแล้วเนาะว้ามาปอมึงขี้แล้วโอเค มุดก็ที่ดูด้วยเนาะมาบ้า ที่ดูด้วยนี่นี่นี่ควาย ก็ ควายดู นี่ บุดีป่ะ นี่ควายดูเออนี่นี่แต่ตัวนี้บุรีพอนี่พอนี่ดู ไม่เคยทุกเลยปาลืมตาข้าบุรีไม่เคย อุ้ยแต่ตัวนี้บุรี มายอมายอมายอ
哎呀
เนี่ยดีกว่านี้
嘿嘿嘿
อุ้ยแต่นี่บุรีให้ความไม่บุรีก็
อีเลย
โอ้เนี่ยบอดีบนี่เนาะเดี๋ยวนึกขับว่าก็
เอาอันนี้
อุ้ยได้นี่บุรีพุทธ นี่บลาบลีมันก็ นี่โบลีว่าไง ว้า บ้าเยอะ แต่ใคร เนี่ยบอดี้เนาะมันก็ว่าถ้าบัวพัดดู ว่ากันนี่ที่มั่วๆกันได้ อยู่ดีอยู่ดีอยู่ดีมันก็รอมาไป ที่เราบ้า ควายเราควายเราโอ้ นี่ลี่ว่าไง ยาโอเม ว่าบลาบุรี แต่ใครยาโอเมพอเนาะ ลติกระ บลัดบุรีได้แค่ยาโอเม บอลเลย แต่เมื่อนี้หรอปะ มันก็พูดตันนี่แบบตียังไม่ขอดูบ่พอเดือก็ทุบเทก็
ตัวละ
พอเดือได้ เมียหรือพูดเจ้า พูดได้
อืม
นั่นเจ็ดค่อยจังหน้าเด้อก็
นะนะ
อี
นี่เดี๋ยวบีละละ
พายเอ็ดเบอร์ดีหรอ
เออ
นี่เป็นแหละ
ไม่ว่า
เถื่อ
ละมวยเด้อ
เล่คีย์บอร์ดเดียว
เออ
โอ้ได้ โอ้นี่บุคีย์บอร์ดลองก็ โอ้เจียโมโมเอ็ดบุคีย์บอร์ด
เนาะเลย
ทีนี้แบบบักว่า
บ่กว่า บ้านเลยเนี่ย
ได้ สู้ ไม่ล่ะ
ไม่เลย
ตุแพโอเพนี่แหละ
คนเลยเชื่อคนเลยเขาที่นี่
จีละพอเนี่ย
แล้วคนนี้เขาที่
จะไม่จีละปลือเลย
อืม
โอ้เนี่ยไปเนี่ยไป
นี่ นักหรอ
เนี่ยไปเนี่ยไป
เออเจ้าหมูเราเนี่ยได้ไม่ละเนี่ย
ได้อยู่วันเนี่ยเนี่ยเอ็นตาเราก็ โอ้ยอีกภาษีเนี่ยเป็ดบ่ เป็ดพันนี่ มันก็
<laughs>
โอ้ยเอลี พวกก็ลายยาเนี่ยไปอ่ะ โอ้ยโอ้ยเนี่ยไปเนี่ยไป อุ้ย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 แล้วบ่เนี่ยปรีเนาะ เนี่ยปรีเนี่ยปรี เอลีเอลีเนี่ยปรีนั่นหมอบ่บัดเกเนี่ยบ่หรอ ว่ามูรก็ ไปเฮเจราโจโฟลีนะ เนี่ยจูบตาเลลูปควรบูบะอุ้ยอุ้ยสู้อยู่ที่กี่ที่ อุ้ยอยู่ที่กี่ที่อยู่ที่กี่ที่
นี่แหละ
อยู่แล้ว อยู่นะบูบะ
อยู่ตบู
อ่ะ ขอกว่าเนาะ
อืม
ก็กระเจนเนี่ยหารถบู
อืม
แต่ดู
เดี๋ยวเนี่ยพาดูบัว
เฮ้ย ขอกว่าจูระเนาะก็ ปกเปลี่ยชาลือทกเลยดิว่าที่มีกเอียเนาะที่โอเค อีแต่ตุกข่อยยัดบุรี
นี่เนี่ยบัวลีเดีย
ฝีมือเราไม่ใหญ่
ตีมือละเว้ยตีมือละ
ว่าบ่ยังมากระไดทกเลยอีกทีเนาะ
มาเลยชักเลยที่อีกได้ละ
ว่าแต่ตุกข่อยซีรีส์ว่าไงอุ้ยเนี่ยบ่ยันดีแล้วก็ เนี่ยก็ยันดีแหละแต่ตุ
เนี่ยผัว
เนี่ยบ่ว่าเนี่ยบ่ดีมั้ย
เนี่ยบัวดี
อ๋อหลอนตีไป โอ้ยโอ้ย อ๋อ ทกเลยอีกทีเราได้พูดแต่ว่าเนี่ยเจ๊ข่อยสิมา ไม่อยากเปลี่ยนชาลีเนาะ อุ้ยนี่บุรีนะพุทธา อุ้ย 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 อุ้ยพุทธายาบุรี นี่ก็ โอ้พุทธานี่เราเลยเวลาเล่ สิมาเนาะเพื่อนแหลกว่าดิ โอ้เนี่ยบอดีเลยเนาะ
ดีเลยนี่
พันนี้พันนี้ โอ้ยมาตายหลอนได้
เออีมา
ได้นะถือว่ากวยลูกเพื่อนแล้วเนาะ
<laughs>
โอเคโอเค ก็พูดตาลีเนาะไม่น่าหูน่าหัวสิเนาะ อย่าหรอ ที่ดอก
เนี่ยอะไร
เฮ้ยนี่โบลี่
มันก็อยู่แบบแย่ไม่คูแล้วเนี่ยคอเราแกอะไร
อ่ะเกทอลีนันเดนนี่ โอ้ย
อามา
แค่นี่โบลี่เนาะ
เด็ เด็ดพูดแล้ว
พบแล้วเนาะ เนี่ยบอดี้โอ้พันนี้แล้วเนาะจึงนักคิดดู
เด็ด พูด
บาร์ออกมือก็ จันนี่ละตับเรือละ มันยังนี่ลีเนี่ยบอดี้บอลี่ว่าเจนมอมว่ะ ต้องถอกันแล้วล่ะว่ามาตาชาติอะไรปีละวะ ว่า เบื่อ เบื่อมูก็ ที่เต้นนี่ได้แต่บัว บับปลากุล อาชีตเลมูก็ เนี่ยบัวปรีบ้า มูก็บัวกว่าอีทุกคนนะ โดดเลยมาบ้าบันได้ โดยบ้าปลากุลอ๋อตีละบ้า อ๋อบุละบ้าโดดเลย ว้า ปลากุนะเนาะเลลุเนี่ย โอ้นายโดดเลยเปียเปีย สิเนี่ยคือบัวดิ กำมาลิเนี่ยคือบ้าปลามาบ้าเนาะเนี่ยคือดูทีบ้า เนี่ยคือโพชีบอย บ้าปลากุ บ้าปลากุเจ็ดคนนี้เลยเนี่ยคือบัวโพชีเตเนี่ยอ๋อเสียบ้ามุก็บ้าปลากุละอ่ะดี อุ้ยปุ่มลอลีเนาะว้าเดี๋ยวใครเดือมูบาลีเนาะบาลูลูเนลิเบลเจรควบุกตุเจนะเรีย
อืม
โอ้มาสายลอเนี่ยให้เจรคว
ป่ามือป่าละ
มือป้าเนาะว้าเนี่ยเดี๋ยวปนี่ไปบนนี่นะบอกให้ดูกวนตัวดิไปเลยกวนเนี่ยพอดีสู้
อืม อืม
เอาละเอาละ เอาละ ก็ดิก็ดิ
อืม
ว้าว
เนี่ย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 
ได้บาลโอ้ยได้ โอ้ พุทธาบอยได้ให้เจอคนว่าบอยให้ปล่อยคีรีมือยะ
มวย
ว้าแต่นะมูก็มีมือมีจีเนี่ยก็ไล่อะใส่กดติดตามไม่เซไม่เซเนี่ยกดติดตามกดแชร์ไม่เซเนี่ยกดแชร์ที่เนาะ ไม่อะ
เนี่ย
ให้กำลังใจว่าเยอะเนาะ
ให้กำลังใจว่าเยอะ
ลึกคิดลึกแหละก็ที่ว่าตาดีเนาะใครเด้อบ่าวไปได้หมดอีหรอโอ้ชูโอเคก็ดีกว่าได้เนาะ
อืม อืม
บ๊ายบายเนาะโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย